เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ และคำพูดการตัดสินใจอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แบกปัญหาแบกภาระไว้เยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะรายจ่ายเยอะเช่นกันนะคะ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงิน มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วงนี้ใครที่มีความรักนะคะ ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับความรักนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับความรักนะคะ ระวังทะเลาะหรือมีปัญหากับคนรักด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับคิดเยอะนะคะ นอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นฝันร้ายฝันไม่ดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่คุณฝัน แล้วก็อายุคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก หก หนึ่ง ห้า นะคะ หกหนึ่งห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ